สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ในการรีวิวสินค้าดีๆนะครับ วันนี้มี Product Product แหมลิ้นพันกันเลยทีเดียวมี Product หนึ่งตัวนะฮะมารีวิวให้ดูนะครับ เอาใจสายลูกซองนะฮะ คนส่วนใหญ่นะฮะที่ซื้อปืนลูกซองมาแล้วก็จะถามว่า ต่อหลอดดีไหมต่อกี่นัดดีนะครับ โดยทั่วไปที่เราเจอก็จะเป็น สอง สาม นะครับ แต่วันนี้นะฮะพิเศษหน่อยผมหาได้นะฮะฟุกได้บวก สี่ มาครับผม เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันคือ Product ของตัวไหนนะครับ นี่เลยเป็นไงครับ เก่านะฮะมันเก่าเก่าแต่ภายนอกภายในใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Product ของ Extra Plus Shotgun Accessory นะครับ อ่ะเดี๋ยวดู เป็นไงฮะรายละเอียด สวยงามนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่งานไก่กานะครับ ตัวนี้เป็นงาน Import <laughs> ก็คือมันเป็น Make in ยู เอส เอ นะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม คืออย่างที่บอกครับ Product เขาเก่า เพราะว่าตัวนี้มัน มันหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็น้อยท่านที่จะนำเข้ามานะครับ เขาตรงนี้ก็จะมี detail อ่ะดู detail ทีละตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ detail ตรงนี้เป็น Mark Point เขียนว่า เก้า Shot Extension นะครับ ก็คือโดยรวมเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยปืนเราจะสามารถบรรจุได้ทั้งหมด เก้า นัดนะครับ ทั้งหมดเลยนะ เก้า นัด แล้วตรงนี้ก็จะมี detail ขยายขึ้นมาว่า เก้า ช็อตก็คือ บวกเพิ่มอีก สี่ นัดนะครับ ในตัวปืนมีอยู่ ห้า นัด ทั้งหมดรวมกันเป็น เก้า นัดนะฮะ ก็คือบวกง่ายๆ ก็คือบวก สี่ นะครับ โดยทั่วไปจะบวก สอง บวก สาม แต่ตัวนี้บวก สี่ นะครับ ด้านล่างนะครับเป็น detail เหมือนกันนะครับ ระบุยี่ห้อนะครับเป็นเรมิงตันตัวนี้นะ ระบุเป็นยี่ห้อนะครับ ไม่ได้ระบุรุ่นว่าเป็น หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งร้อย หรือ แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย หลอดต่อกระสุนเป็น ส่วนควบที่ไม่มีกลไกอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ว่าเกลียวใส่กันได้นะครับ แล้วรอยต่อด้านในแนบสนิทก็ถือว่าใช้ได้หมดนะครับ แล้วสปริงตัวนี้ทำหน้าที่แค่ดันกระสุนเข้ารังเพลิงแค่นั้นเองนะครับ เมื่อดันได้ไม่มีรอยต่อทุกอย่างใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็คือสปริงนะฮะ สียังดำดีอยู่นะครับ สนิมไม่มีนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ เขาเคลือบมาดีมากเลยนะครับ แล้วก็หลอดตัวนี้นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะฮะ อลูมิเนียมนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ งานถือว่าเนี้ยบใช้ได้นะครับ ไม่ใช่โลหะหรือว่าเหล็กนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งาน น่าจะนานนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสี่นัดยังไงนะครับ นี่เลยนี่นะฮะ เป็นไงครับ บวกสี่จริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกกันอันนี้นะฮะ อ่า เพื่อนๆพี่ๆอาจจะถามว่าทำไมนะฮะต้องบวกสองบวกสามและบวกสี่นะครับ โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยบวกสองจะใช้กับปืนลูกซองขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ บวกสามจะเป็นลูกซองขนาด ยี่สิบ นิ้ว บวกสี่โดยส่วนใหญ่จะเป็นปืนที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นิ้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ จะสลับใส่ไงก็ได้แล้วแต่ แต่เพียงแค่ว่าเขาดูตามความเหมาะสมและความสวยงามนะครับ ถ้าหลอดยาวกว่าลำกล้องมันก็จะดูแปลกๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบอีกนะฮะ อย่างตัวผมตัวนี้ ตั้งใจว่าจะใส่กับพันร้อยนะครับ ใจอยากได้บวกห้าแต่มันยังหาไม่ได้นะครับก็เลยเอาตัวนี้ใส่กับพันร้อยก่อนนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับหลอดต่อกระสุนเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับก็ การเลือกซื้อหนึ่งนะครับดูวัสดุก่อนแล้วก็ราคาบางครั้ง ยี่ห้อเดียวกันแต่ต่างพื้นที่ราคามันก็กระโดดนะครับตัวนี้ผมได้มาจากพี่พี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับท่านเป็น ผู้ผลิตชิ้นส่วนของปืนนะครับ ในบางส่วนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่แต่งปืนลูกซองให้สามารถบรรจุกระสุนได้เยอะมากนะครับมีทั้งหลอดต่อธรรมดาหลอดยืดหดนะครับแล้วสามารถทำให้ปืนยิง smooth มากขึ้นนะครับเป็นฝีมือที่สุดๆจริงๆนะพี่ผู้ชายท่านนี้อยู่ภาคกลางนะครับภาคกลางก็ บางท่านก็อาจจะรู้จักดีนะครับเพราะพี่เขาก็มีช่องอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับเผื่อใครจะชอบนะฮะก็ไปหาครอบครองท่านลอง search คำว่า Extra Plus ดูก็ได้นะครับเผื่อยังมีตัวแทนจำหน่ายอยู่นะ เผื่อจะนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ สำหรับผมก็คงจะ วันนี้ขอไม่แกะกันแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะฮะไม่กล้าแกะ เนี่ยนะฮะ สินค้าดีๆนะฮะเราต้องดูภายในนะครับอย่าดูแพ็กเกจนะฮะ <laughs> แพ็กเกจอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับ อ่ะใครที่ถูกใจสินค้านะครับลองไป search หาแล้วคัดสรรดูตามชอบนะครับวันนี้ก็นำมารีวิวนะครับ ไม่ได้อวดไม่ได้โชว์นะครับไม่ได้โม้ให้ฟังเพียงแค่แบ่งปันเป็นช่องทางแนวทางว่า Product ชิ้นนี้มันก็มีพี่ๆก็ลองไป search ดูนะครับส่วนช่องผมนะครับใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe อะไรก็ได้นะฮะที่ผมทำแล้วพี่มีความสุขพี่ดูผมไปเถอะไม่ต้องด่าไม่ต้องว่ากันหรอกนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับครั้งหน้า มีของดีมาให้ดูเรื่อยๆครับสวัสดีครับ